สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้อยู่ที่จุดตัดพระราม 6 นะฮะ ว่าจะมารอขบวนพินิจงานของท่านผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย เดินทางไปตรวจงานที่ฉะเชิงเทราคาดว่าน่าจะกลับมานะเป็นขบวนนี้หรือเปล่าไม่รู้ ประมาณ6 โมงนิดๆน่าจะถึง ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณจุดตัดพระราม 6 แต่ว่าไม้กั้นสัญญาณยังไม่ลง แต่รถไฟนั้นวิ่งมาแล้ว มองไปทางโน้นก็คือชุมชนโค้งรถไฟยมราช ก็เป็นชุมชนแออัดอีกชุมชนหนึ่งที่รถไฟต้องวิ่งผ่าน ก็ไล่รื้อไล่ปรับปรุงปรับเปลี่ยนกันยากอยู่ มาแล้วครับ รถจักรที่จอดอยู่นั้นเป็น QSY หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ เป็นอัลสตอม นี่น่าจะเป็นขบวน 284 อัลสตอม 4419 ขบวนผู้ว่าน่าจะตามหลังขบวน 284 มาตอนนี้ก็จอดรอข้ามบริเวณจุดตัดถนนพระราม 6 ป้ายที่จอดเขาเรียกว่าป้ายหยุดรถอุรุพงษ์ส่วนที่จอดก่อนหน้านี้ที่จะมาถึงก็คือป้ายที่หยุดรถพญาไทกับที่หยุดรถอุรุพงษ์อยู่ใกล้กัน เลยนี่ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นที่หยุดรถยมราชข้างบนก็เป็นทางด่วนช่วงยมราช ด้านล่างก็เป็นชุมชนโค้งรถไฟยมราช สัญญาณเครื่องกั้นกระพริบแล้ว แต่เสียงยังไม่มา เดี๋ยวจะมารอดูวันนี้มีการฝ่าไม้กั้นอะไรหรือเปล่ารถลงแล้วฮะในจริงๆน่าจะลงได้แล้วสัญญาณดังแล้วครับ รถไฟพร้อมแล้วขบวน 284 พลูตาหลวงกรุงเทพอ้าวมีไหมมีไหมอย่ามีหนึ่งนั่นไปแล้วยาวอีกสองรถไฟทางนี้ก็พร้อมโน่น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  อีกแล้วเว้ย อย่านะครับ อย่านะครับ มาแล้วอัลสตอม 4418ไม่ใช่ 19 โอ้มองไกลๆนึกว่าใช่ บ้านภูตาหลวงกรุงเทพครับขบวน 284 อัลสตอม 4418 ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับขบวนนี้ 284